ว้าโตบ่ได้เจอไอ้โดนแห้งกินหอดแห้งไอ้ขึ้นเป็นหนาเปลี่ยนเปลี่ยนเฮ้อ
ไอ้ว่าสบายตัวเนาะ ไอ้เฮ็ดหลายหลายหมอ
เอ็ดหลายหมอ แกงกันอีกแล้ว
ครับครับ
โอ้ยขอบคุณครับ
สีน้ำตาลใช่ไหม
ใช่ โอ้ยว่ะ
ขายเสื้อผ้าจีโตเท่าไหร่น่ะ
ไปสบาย อันสุดแดนเซอร์นะครับ อันผู้ใดอยากได้อันเปิดคำว่าจองเลยนะครับ ตัวละยี่สิบบาทสองตัวร้อย
กุยบ่ เขาบ่กุยว่าซื้อเด้
ขอบคุณครับ
คือห่างเครื่อง
หางเครื่องหยังแดนเซอร์
ห่างเครื่อง
แดนเซอร์กับหางเครื่องมันแตกต่างกันยังไง
ค่อยไปห่างเครื่อง
แล้วค่อยล่ะ
เดี๋ยวแดนเซอร์
และเอาแล้วมันต่างกันยังไง
งานอยู่แล้ววันนี้อยู่อุบลครับ ฮิวตื่นแบบปัง มาแห้งครับ
สิมาแต่งหน้าให้บออุ้ยเมื่อวานหยองแต่งหน้าหล่อนะทุกคน
เต็ม
หน้าสู่แสงแห้งเมื่อวาน
เป็นงานขอนแก่น งานขอนแก่นอยู่ไสงานงานขอนแก่นยี่ยี่สิบเก้าแม่นบ่ ไปยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
เงินอุบล
คือว่าสูง คือวันนี้เสริม
วันนี้เวทีเราเป็นแบบลำซิ่งนะทุกคน เอา อยู่กับผู้ใดก็เห็น
เจ็บ
แบบแบบ
แม่นผู้ใดเขาอะไรอีกวะ
โอ้ตายแก่แล้วล่ะ
เอามันคือเพื่อนมาได้
แก่แล้ว
ผมไม่กินข้าวเย็นเหมือนพี่ก๊อตครับ
เอาไม่กินข้าวเย็นเหรอหยอง
ใช่
มันคืออะไรของขวัญเหรอ
ของขวัญเอ่อ ไม่จริงๆมันต้องกิน มันสิได้มีแห้งเข้าใจบอเวลาเขาเต้น ซึ่งโชว์ใหม่เราสองคนก็คือก็กับหยองจับกลางจะตีลังกาหากันนะครับ แล้วก็ จริงๆจะมีเรือยอชต์เข้ามา แต่ว่า ทางเราจะแสดงเฉพาะที่ที่มีแม่น้ำ ก็คือ
ยอดเลยยอด
แมนถ้ามีเรือยอชต์แล้วก็มีมีเฮลิคอปเตอร์เพราะเฮลิคอปเตอร์วะ <laughs> เฮลิคอปเตอร์วะ
เมื่อสั่งแม่มอดเนาะ
เต้นใกล้กันคือมันไหลน้ำกัน โอ้ยแค่ละล่ะหกสิบแปดเอาหกสิบแปดเบิ่งน้องด้วยหาลอย ก่อนเบิ่งหยองแม่นางซื่อๆกับพี่คนทรง ทุกคน ฝากเป็นกำลัง ใจ
เจ๊เจ็ดสิบเอ็ดแล้ว
เอา ได้เจ็ดสิบเอ็ด ช่วยด้วย ผมกินอะไร อยู่กันสามคนครับทุกคน
ใครที่จะมาดูโชว์วันนี้นะครับฝาก ฝากดู กางเกงในพี่ก๊อตด้วย
หมดแล้ว เพื่อนเข้าเพื่อนบริษัทกางเกงก่อน
สู้แต่งถึงได้
เพื่อนบริษัทกางเกงก่อนมันเปล่าอีหลีเพราะว่าลืมอยู่รถ
เอ้าเจ้าคืออะไรกับอัพเหรอ
เอาอัพเพื่อนไปยังไง
สวัสดีครับน้องอัพ
สวัสดีน้องอัพนะครับ
ธนากร ที่เอามาดูเหรอเนี่ยอะไรอยู่กับ
นี่ไงไลฟ์อยู่กับอัพเนี่ย บี เอส กันกับอัพอยู่ เอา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 
อ๋อ
เอาใจคาไฟในเด้อฟังหน่อยนะใจคาไฟในเด้อ
หนักแต่มันเหลี่ยมแห้งแท้
เออ เอาดิเอาดิมามากินเขา ฟังนี้ อัพพี่ดิ อัพส่งของขวัญไหน อัพอยู่ใส่ ที่หอนฮะ
แล้วลำเอียงเลยครับแบบบอกเลยแล้ว แล้วแบบ เป็นคนหน้าตาดีแห้งขึ้นเวทีไปนี่หน้าขาวก็ข้อเอาจือซะ ขอบคุณครับ รถไฟก็มา ขึ้นได้
อุ้ย เอาฟังขอบคุณรถสามล้อฝั่งนี้นะครับ
ร้อยแปดสิบกับพันแปด
ฝั่งนี้มีหอดรถน้ำมาเลย ป๊าดของหยองพันแปดของเราหมื่นแปดขอบคุณนะครับขอบคุณ
เดี๋ยวฉันพี่เตียว ฉันพี่เตียวได้บ่วะ ยัง เดี๋ยวให้มันเบิดเวลาก่อน ว่าถึงใจเอาไปหนึ่งดอกมัน
โอ้ว่าได้ออกตรงไหนบุ ที่แต่งหน้าย่ำใด
อ่ะ
แต่งหน้าย่ำใด
หมดแล้วเปิดงานหมดแล้ว
แต่งหน้าหานาทีเนาะ